ครึ่งดำครึ่งขาวร้อยเปอร์เซ็นต์
ชัดเจนมาก
น้องเอื้อมาย่างไหมเอื้อ
มันก็ชัดเจนมากเลย
อ่ะเอื้อ
เอื้อมาย่างกุ้งให้ในโลก
ที่ใส่
ใช่เขาที่แบบ
อืม
รัดเท้าแน่นจนแบบว่าหาแบบ ระดับเปลี่ยนเป็นแก้วเปลี่ยนเป็นอะไร
โอ้บ่
ฝนตกแม่น
พี่เคยปิ้งกุ้งไปแล้วรอบนึงตาเอื้อปะ
ว่าคนเคยก่อไฟไปแล้วรอบนึง
นี่ว่า นี่ก็ หยิบตะแกรงออกแล้วรอบนึงอ่ะเออ
เมื่อหยิบถ่าน เมื่อหยิบถ่านจุดไฟ
ที่ตั้งแต่
มันจอกินอ่ะนี่
ก็
เอาช้อนส้อมมา ก็ได้
โทษแหละเมื่อกี้นี่ว่า
เฮ้ยมันกระเด็นอ่ะ
บอกว่าว่าอันตอนมาน่ะสะล่อรถบอกเล่าแล้ว
จะอาบน้ำ ไปอาบน้ำก่อน
อย่างเราว่าอย่างเรามาคำอ่ะนะ
เดี๋ยวหลายอยู่แต่อิ่มเลย
อืม
อิ่มไปแล้วสี่คน คนข้างหน้าตากำลังจะอิ่ม
แล้วฝนมันจะตกแรง
บ่แรงดอก
ไม่แรงตอนนี้นะมองดู
มันกำลังปรอยปรอย
แอบแม่ลองดูได้เลย ตกแรงนี่
มันโปร่ง
น้ำแดงโซดาคือแซ่บเนาะ
อืมเจ็บอยู่
โซดามะนาวสีนี่มะนาวอยู่ก็เห็นแหละ ซื้อน้ำโซดาแหละ
สุกร้อนๆอ่ะ
ไปซื้อเขาสามสิบบาทก็แพงนะ
เอาจานมาสิ
น้ำแดงโซดา
เอาจานมา
ก็ต้องพลิกนะ
นี่อร่อยมานั่งนี่
ปิ้งปิ้ง
นี่ดิ แทนแกให้ลุงไง
สวยสวยสวย
แกกุ้ง
เรื่องมันธรรมชาติแล้ว
เมื่อคุยกันดีแท้นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
อืมน่ารักเด้อ
พริก เฮ้ยปิ้งกุ้งจะตก
แม่กุ้งเปียกน้ำอ่ะ
กุ้งจะตก
กับเหลืองใส่กับนัว
ไม่มันมัน
น้ำแข็งอยู่ไหนแม่ไปเอาที่ไหนอะ
เดี๋ยวทำ
น้ำแข็งกระเท้าน้ำแข็งที่อันนั้นดิ
อ่ะ
ที่เราอันนั้นนะ
เขาว่าใช่
อ่า
ใครจะเอาบ้างจะเอามาเผื่อ
น้ำมันคงไม่หยดลงเตาคุณเบียร์นะ
ไม่เอาดิ
เบิ้งเบิ้งลบลบลบโตคนเข้าไปลบโตเข้าไป อิ่มลูก
ถือซะนะดึงเข้ามา
เออลูก
บายบายแม่
บายบายแม่
บอกได้อยู่ไหม
มันร้อนนะ
กินด้วย
ร้อนอืม
ไม่ชอบ เออถอนมัน กินแบบ นี่นะ โอ้ยถูกไหม มันจะละลายติดมือ
นี่จ้ะนี่
นี่
อันนี้
เออหยุดหรอ
รามัน
ไม่ได้ยืด น่าจะพอดีแล้วมั้ง
ร้อนไหม ขออีกนิดนึง
ใส่ใส่จานเอากินผักละไม้
นี่ถ้าจะทอดอะไรนะทอดปลานะ
นี่ตัวนี้ยังอุ้ย
ตาย
ตัว
สองคนไปเที่ยวพม่าอยู่ฮะ กุ้งย่างกุ้งไง
ตัดฉากนี้ออก
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เอา
ตัด
ใคร
ฉากนี้
ฉาก
ทำอ่ะ
ออกคนวะ
พี่อิมทำอย่าพูด
อะไรพี่เพิ่งมาเมื่อกี้เองอ่ะ
ข้าวต้มก็มีได้เลย
เนี่ยเห็นไหม
ฮะ
ข้าวต้มเขากล่องอย่างดีเลย
ไม่มีใครคีบเลย
เพื่อสุขภาพใครจะกิน
กินบะข้าวต้มนะเอาไหม
ไม่เป็นไรให้มันสุกก็พอ
กินอยู่
อ่ะ
ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้
อันนี้ถ้วย
อุ้ยตัวนี้ยังหลังซ้ายอยู่เลย
นี่นี่ถ้วยนี้แหละ นี่
นะ ช้อนนี่ช้อนนี้ช้อนแอบให้
โบนี่
อืม เดี๋ยวร้อนเอื้อ
เลยมากินข้าวฝนตกเลย
หืม
อืม
พรุ่งนี้ก็ยี่สิบสี่แล้ว
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ขอดูก่อนแป๊บนึงมันมีกุ้งตัวสีฟ้าไหม
ไล่เสียหยาดิสะ ยังแยงนั่นเลย
กุ้งบนฟ้า
หืม
พูดอะไรนะเมื่อกี้
กุ้งตัวสีฟ้า
ถนัดไหมไม่ถนัดฝนไม่ตกหรอกได้พายุ
ไม้เรากินรอบบนเราโดนฝนกัด
ลองดูเลยว่ามันจะตกไหม
อ๋อเดี๋ยวมันก็เข้าฝนน่ะ
ปิ่ม
พวกพวกน้ำมันต์ให้ซื้อ
ยกกัน เข้าใจไหม
โดนฝนกัด
ปักตะไคร้
ไม่ไม่กินนี่นี่เดี๋ยวให้กินกิน
คือว่าใส่ประเด็น
น้องน้องเอือบอกให้ไปปักตะไคร้
ปักตะไคร้มันคืออะไร
บอกว่าไปปักตะไคร้แม่
ความเชื่อ
ถ้าปักตะไคร้จะทำให้ฝน
รู้เหรอครับ
เออสั่งลงแล้ว
หยุดตก อืมไม่ใช่ว่า เออเรียก
ตามเอง
ใช้เรียก
ฝนนะ
อะไรอะไร
ฝนได้แล้วก็สามารถ
อาจารย์อยู่เนาะ
เออ
ทำให้ฝนไม่ตกได้
ไปใส่ไปใส่เท้า
ต้องใช้ตุ๊กตาไล่ฝน
มันใส่ไข่เปล่าเอาน้ำไปดีกว่าไม่ใส่
หรอ
เอาใช้เชือกมามัดกับก้อนน้ำแข็ง
เลือดตัวนี้มันจะร่วงแล้ว
ตัวเล็กสุดอะ พิมตัวเล็กสุดมันจะร่วงไหม
อันนี้แกงอ่อม แกงไก่
นี่ตัวนี้
กินเลย
ตัวนี้ลืมไม่
อืม
ไม่ต้องอุ่นปะ
ว่ามันติด
จะไปอุ่นปะ กลัวปวดท้อง ไม่ดีครับ ตอบแทนนะ
เอ้า
โอ้ยกุ้งสองคนลุงสิได้กิน
ไม่เห็น
คน
อยู่บ่
ถ้าเรียกว่าเป็นถามแทนนะ
อ่าสองคนนี้ไปย่างกุ้ง
ไปเที่ยวพม่าอยู่ยังบ่กลับ เมืองหลวงของประเทศพม่าคืออะไรคะ
ฮานอย
เอาเหรอ
โอ้ยหนูขอโทษ
ตอบลุกแล้ว
เพราะว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอาไปพื้นเถอะ
พม่าเมืองหลวงคืออะไร
นี่ทำแบบเด็กน้อย
จำไม่ได้
มานะ
กินได้นี่ยำมะม่วง
เมียนมานะ
ชมพูทำ
บัววีมัน
ย่างกุ้งใช่ไหมพ่อ กุ้งย่างกุ้งประเทศอะไร
ถูกมา
พิมอย่ามองกุ้งแบบนั้น
แม่ก็ว่าอยู่ได้แม่ว่าแม่
เมียนมา
มันปุดปุดด้วยแหละ
มันมัน
มี
นี่
โอ้ยมะม่วงเต็มเลย
เอาอ่านดูฮะ
ยำแบบกินกินได้น้ำได้
ย่างกุ้ง
เออประเทศอะไรคะ
นี่
พม่า
อุ้ย หลานแม่เฮียนผ่านมาเศร้าปี
แม่อะไรนะ
เอาแม่
ย่างกุ้งกรุงย่างกุ้งเป็นเมืองหลวงของประเทศพม่า
โอ้ย่างกุ้ง
เออเขาก็ยังว่าเจ้าสองคนไปเที่ยวพม่าอยู่ยังบ่มา
เป็นมุกแม่นะกว่า
หนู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 ไปเที่ยวเวียดนามนี่แม่
เออ
ว้าวดูดี
อุ้ยถ่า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 ย
อุ้ยตัวนี้จะตก
น่ากินมากเลยแล้วก็แกะกุ้งว่างข้างๆเออ
ทะเลสาบ
เอาอย่างมากันนะอย่า
กุ้งยังมาสูงสองคนมันยังบ่มาแต่พม่า
ได้กินอยู่อ่ะ
สิได้กินอยู่บ่
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้มันเปลือกเปิด
เรียกไว้นางก็มี
ให้มันเปิดเลย
กินอันอื่นถ่าเด้อ
เหมือนมันจะระบายความร้อน
เราจะสุกพรุ่งนี้
อืม
อันนี้เขาว่าอยู่
เอื้อ
เริ่มแปล
ได้เดี๋ยวร้อน
เห็นคำว่าระบบไมโครเวฟ
โอ้ตัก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 อะไรนะ อะไร
กินอะไรดีอ่ะ
หืม ยิ่งปวดขา อุ้ยสีสวยนะเนี่ย
เอารองเท้ามานั่ง
นั่งเรียบร้อยแล้วอะ
เนี่ยนั่งทับรองเท้า
ไม่เป็นไรพ่อนั่งเรียบร้อยแล้ว
หมอบอกเพื่อนนะ ก็สลายให้ ของให้หมด
โอ้มันติดตรงอ่ะ
ก็พ่อเพิ่งบอกเอื้อ
อุ้ยกุ้งมีสี่ขาเหรออ๋อหก
อ๋อ
เอื้อมันมีหกขาเอื้อใจเย็นๆ
เพิ่มได้นะถ้าขาดอะไรเพิ่มได้ มันจะเพิ่มอะไร
อ่ะเอื้อย่างต่อเลย
ใส่แต่มดนะ
เอื้อ
หืม
ได้ติดตามมันทอดหรือยังปลาแห้งนะ ทอดแหละ
ดูพลิกไปพลิกมา ดูพลิกไปพลิกมา
หนูอยากกินมะม่วง
ไปกินหน่อยไหมลูกไป มาเลยจานกระบวงไปลูก แล้วเหลือเอื้อยังอยู่พม่า ตอนนี้กุ้งยังไม่สุกเพราะว่าเอื้อบอกว่าต้องย่างนานๆใช่ไหมลูก
ให้นาน
หนูตัดฝน หนูจะไม่ค่อยอร่อย
โอ้ อย่าหรอกวะ
นี่อย่าง
หาเลยสับสนอยู่ในไม่อ่าน
เออขาดนั่นน่ะ
กลัวกุ้งตกจังอุ้ยแขนหัก
แขนปัญหา
อัดคลิปเอาไม้ด้วยค่ะเพื่ออัดคลิปเอาไม้ด้วยค่ะ
อะไร
กลัวกุ้งตก กุ้งมันจะอะไรนะ กลัวกุ้งตกกุ้งมันจะแขนหักเออ มาแต่ละข้าวหนึ่งกลัวกุ้งตกกุ้งมันจะแขนหัก
การสอนใหม่เลยว่าย่างนานๆนะแม่
มันจะแห้งเลือดหนักมากเลย
แม่ขอ
เออก็ใส่จานนี่
เอาตัวนี้พ่อมันจะไหม
เออเอาลงใส่จาน
ตัวไหนอีก
โอ้ตัวไหนสุกที่เจ้าตอนนั้นสอนแม่ว่าตัวใดสุกตัวสุก
อ้าวค่ะ แม่ตัวนี้ไหม
อืม
มากเลยอ่ะ
เอาเอาที่ละครึ่งก็ทำมันนางลายกันเลยอีกสองรอบเป็นอย่าง
ไม่เอาอ่ะ ความจริงยังเหลืออยู่อีก
เอาไปแขนไปหมด หาทางอย่างกุ้ง
ไม่เที่ยวประมาณนี้ครับ
กุ้งก็สีแสบเนาะ
ค่ะหาป้าก็ยายมา
กลัวกุ้งหักค่ะ
เราถ่ายนางกินก่อน
อืมอืม มาก่อน
ไม่ไม่มีคนปอกกุ้งให้ลงกิน
กุ้งยังบ่สุกเลยค่ะ
เพราะว่ายังเอื้อยังไม่กลับจาก
เข้าใจบ่เวลาบอก
เอาพริกมาใส่ด้วย
นี่ แรงแน่นอน
โอ้จับไปโอ้ย
เนาะ
โอ้จับคือ
อย่าไปคั่วบอกกระเทียมมาหน่อยเด้อ
ตัว
แล้วสิแกให้เด้อ
นี่ไง
ต้มข้าวกินบ่
กิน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 
เอาสวยมาหาเนาะต่อ
เด้ถวยเหล้านะ
เอากิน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 
เนาะกินแล้วบ่ อันนี้ก็เห็นแล้วลอย
เออ
กูขอกดบ่เห็นอันนี้เห็นแล้วบ่ได้เห็นแล้วเห็นเขาแล้ว
เอาปักตรงนี้ไป
มาหนาเขาสิมาพี่ต้องปิดไว้เนาะ
ลืม
เห็นดิเห็นดิ
อ่าพี่ครูจะไปบอก
เออพี่โรดมันดังอะไรมันดังแฮง วันนี้โทรศัพท์จะพอ ว่าเป็นโทรศัพท์กันนะ ตัวโคกไปไหน ไปนี่ห้องไหนวะ
ตัวโคกให้พ่อ
พี่ไพ่ โคกพี่ไพ่ แกหายบ่
แม่จะกินวะ
บ่บ้านกินหรอกแกอเมริกา
วันนี้เอาใส่คุณใส่จานใหญ่เลย
ใจเออ กดเอา
เอามาของคุณแก
ใจดี เข้าไป
กินบ่เขานะ
กิน